สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้ว หลังจากหายไปนานมาก เพราะว่าสอบเรียนหลายอย่างเยอะมาก วันนี้ก็ปิดเทอมแล้วนะคะ ก็จะมาสาธิตการแต่งหน้าให้ดูกัน โอ้โห สภาพ วันนี้นะคะจะสาธิตการแต่งหน้าแบบ stylenanda นะคะ ก็คือลุคแบบเกาหลีนิดนึง แต่ไม่รู้ว่าจะแต่งออกมาแล้วเป็นยังไงนะ ต้องคอยติดตามค่ะ เริ่มแรกนะ ติดกิ๊บก่อน ผมมันปกมาเยอะมาก อืม ดอกไม้ด้วย เออ ดีมาก โอเค การแต่งหน้าสไตล์เกาหลีนะคะ คือจะเน้นผิวใช่ไหม พูดเลยว่าผิวไม่ได้ดี สิวก็มีรอยสิวก็มีเยอะมาก ฉะนั้นเราก็จะมาทำการเฟค วันนี้เราใช้ บี บี นะคะ เพื่อความขาวกระจ่างใส เราดูก่อนว่าจะใช้ บี บี อย่างเดียวหรือว่าจะผสมไฮไลท์ด้วย ไม่ บี อย่างเดียวดีกว่า เพราะแค่ บี บี ก็ขาวละ เราขาวมากไม่ได้ หลอก หยิบมานิดเดียวนะคะ แล้วก็แต้มเลย ที่ใช้มือป้ายนะ ขี้เกียจใช้แปรงที่จริงใช้รองพื้นจะดีกว่านะ แต่ว่าตอนนี้ยังหารองพื้นที่ถูกใจไม่ได้เลย ว่าจะถอยใหม่แล้ว มันเก่าเหมือนใช้ไม่ถูกใจ แต่ว่าชอบบีบีตรงนี้นะ มันจะมีกลิ่นโสมนิดนึง แต่ว่ามันก็แบบทำให้หน้ากระจ่างดีค่ะ มันก็ไม่วอกโอเค หลังจากนั้นได้ผิวหน้าแล้ว เราก็มาคอนซีลเลอร์ โอเค คอนซีลเลอร์นะคะ กิ๊กก็จะใช้สองตัวก็คือจะเป็น Bobbi Brown ตัวนี้ แล้วก็ แม็ก อันนี้ และอันนี้ก็เอาไว้ทาใต้ดวงตานะคะ หมดแล้วนี่มองความเป็นหมีแพนด้าก็ต้องเก็บให้เรียบร้อย ที่ทาขึ้นไปถึงหมดเลยอะ อืม อ่ะ เสร็จ ต่อมาเราจะใช้ Bobbi Brown ตัวนี้นะคะ เพื่อเก็บบริเวณหน้า ใช้นิ้ววอร์มก่อน แล้วค่อยแปะลงไป ที่รอย คาดว่าต้องแปะทั้งหน้ามั้ยเนี่ย เยอะเกิน เยอะเชียว อืม รอยแดงตรงจมูกอะค่ะ ใต้จมูก ปิดไปด้วย อืม โอเค อ่ะก็จะได้ผิวที่ ดูดีขึ้นมาทีเดียวจากเมื่อกี้ที่ เป็นซากอะไรก็ไม่รู้นะ ต่อไปเสร็จแล้วกิ๊กจะทำอะไรต่ออ๋อ กิ๊กจะลง blush กับ bronzer นะคะ ตอนนี้คือไม่ได้ทาแป้งนะ คือเป็นส่วนของรองพื้นอยู่ จะใช้ blush ที่เป็นน้ำ นี่มาจอริก้า เบอร์ อาร์ ดี สามหนึ่งศูนย์ ออกสีส้มๆ เวลาใช้ต้องขยับนิดนึง แตะลงไปแก้ม สามจุดพอ อันนี้จะให้ออกสีส้มๆนะ อืม ถ้ากิ๊กอยากเพิ่มชมพูเดี๋ยวจะเติมครีมบลัชสีชมพูไปอีกนิดนึง อยากได้ชมพูพีชๆอมส้ม เขาจะทาแก้มอยู่บริเวณเนี่ยกึ่งกลางตาตรงนี้ค่ะ ไม่เลยเข้าไปใน ในพวงแก้มข้างใน อยู่ประมาณนี้ แต่ มาแล้วก็ใช้ครีมบลัชสีชมพูอีกอันนึงลงทับไป เตล่าสีชมพู สีอะชื่ออะไรอะ ลิเลียม นะคะ นิ้ววนขึ้นมาอย่างนี้ แค่นี้พอ ใช้นิ้วเกี่ยให้ผสมกัน อืม โอเค โอ้โห แก้มชมพูทีเดียว โอเค หลังจากนั้น ลงรอง เอ้ย ไม่ใช่ bronzer จะลง bronzer ก่อนนะ เพราะว่าเรา ถ้าเกิดไปลงทีหลังมันอาจจะแบบเป็นรอยโบะมากเกินไปใช่ไหม แล้วก็ ใช้ลงตอนที่มันยังอยู่ในขั้นตอนของ พวกของเหลวก่อน ก็คือพวก foundation concealer อะไรพวกเนี้ย นะคะ นี่ก็ใช้แป้งอย่างนี้ เพราะว่ามันง่ายดี มันสามารถลากเป็นเส้น โอ้โห ที่เส้นหนามากเลย เห็นเลยเป็นเส้นใช่ไหม จากนั้นเราก็ใช้แป้งนะคะเกลี่ย อืม พอแล้ว เป็นเส้นแล้วเห็นไหม เป็น เห็นเป็นหน้าเดียวได้ขึ้น เหรอ จริงไหม มโนไปเองไหม ข้างนึงด้วย อืม อืม โอเค แค่นี้พอ contour แค่นี้พอ อ้อ ยังไม่พอ ลืมจมูก แล้วก็จมูก อย่าให้มันมัน อย่าให้มันเล็กก็เข้ามาข้างใน เลย อืม มันแตกต่างไหมเนี่ย พูดแล้วไม่ไม่ไม่รู้ โอเค อืม อืม ไม่รู้มีดังหรือเปล่า หรือมโนไปเองก็ไม่รู้ พูดเลย โอเค ต่อไปนะคะ เป็นการลงแป้ง แต่กิ๊กจะไม่ลงแป้ง แป้ง แป้งฝุ่น จะลงแป้งผสมรองพื้น เพราะว่าเคยลงแป้งฝุ่นแล้ว เมื่อเวลาใช้กับ บี บี ตัวนี้มันจะ เป็นคราบอะ ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมนะมันก็ลงแป้งฝุ่นดีกว่า อย่างหนึ่งแป้งฝุ่นก็จะให้ความปกปิดที่ดีกว่า นะ ก็เป็นของแม็กนะคะ สีมีเดียม ก็ลง ลงไป เห็นไหม สีบัตรกับสี สี contour ของเราเนี่ย มันก็จะจางลง มันจะ soft ทุกอย่างจะ soft ลง แล้วทำให้หน้าเราดูไม่เยอะมากเกินไป อืม หน้าผากด้วย พื้นที่เยอะมากค่ะ อืม โอเค แล้วขั้นตอนนี้ ต่อไปเขียนคิ้ว เนี่ยแหละ ตัวหลัก เป็นนางเอกของเรื่อง คิ้วเกาหลี <sighs> ยากจริงๆ พูดเลย โอเค ค่ะ ตอนก่อนอื่นต้องกันคิ้วก่อนนะ กันให้มันเรียบร้อยก่อน อันนี้เพิ่งกันไปเมื่อวานแต่ก็เนี่ยขึ้นใหม่ละ โอ เค ไม่เป็นไร ก็ปิด ลากเป็นคิ้วเกาหลีจะเป็นคิ้วสไตล์ตรงๆนะคะ ก็จะลาก ตรงหนานิดนึง ตรงตรงหนา อืม นี่เขียนกรอบขึ้นมาก่อน อืม อืม มันเกาหลีตรงไหนก็ไม่รู้ ทำไมมันโค้งไง <laughs> มันเหลี่ยมอย่างนี้เนี่ย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร โอเค โอเค อีกข้างหนึ่ง เราไม่จำเป็นจะต้องเขียนคิ้วให้เหมือนกันนะคะ คิ้วต้องให้เหมือนพี่น้อง ไม่ต้องเหมือนฝาแฝด เพราะไม่มีใครสามารถทำเหมือนฝาแฝดได้พูดเลย ถึงจะใช้ที่วัดคิ้วอะที่เขาให้มาเป็นแผงๆอะนะกิ๊กก็เคยใช้นะ แต่ก็ไม่เท่ากัน เพราะอะไรเอ่ย วางสองข้างไม่เท่ากัน ชีวิตพัง แย่กว่าเขียนเองอีก นั้นต้องโทษความง่าวส่วนตัวแล้ว ไม่ใช่ ไม่ใช่ที่เขาให้มา มันยากมากนะ การที่จะทำอะไรสองข้างให้มันเท่ากันนะ สองข้างให้มันเหมือนกันนะมันยากมากจริงๆ อืม มันก็พอไปวัดไปวัดได้เนาะ เติมข้างล่างที่มันแหว่งไหม โทษมันแหว่ง โอเค อืม หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะใช้แปรงหัวตัดสามเหลี่ยมนี้ ในการ ปัดคิ้วโดยใช้ฝุ่น กิ๊กจะใช้ bronzer เนี่ยแหละปัด เพราะว่ามันสี soft ดี หัวคิ้วก็ให้มันจางๆนะคะ ก็ปัดเข้าไปข้างในเลย มันไม่เท่ากันจริงๆนะเนี่ย ดูไปดูมาแล้วมันไม่เคยเท่ากันเลยอะ ตลกอะ อะไรเอ่ย อืม อืม ได้ละประมาณนี้นะคะ ยังไม่เห็นตรงไหนที่ดูเหมือนเกาหลีเลยใช่ไหม จริงๆก็ไม่เหมือนเลย ต่อไปนะคะ ตา ตาคือสิ่งที่สำคัญมาก ที่จะใช้ ในในในนั้น เขายังไงวะ อ๋อ เขาจะ เขาจะใช้อายแชโดว์เป็นสีส้มข้างบน แต่ว่ากิ๊กไม่มี ดังนั้นกิ๊กใช้บัตร สีส้มๆแล้วกันนะ ขออนุญาตดัดแปลงเพราะว่าไม่มีจริงๆ เบสเหรอ ก็ไม่มี ทาเลย แปรงทาเลยนะ เห็นเขาทาสีส้มสีเดียวนะ ที่เห็นใน stylenanda นะคะ ทาสีส้มไปเลย สีผิวเราก็เห็นชัดเนอะ เลย อืม เห็นไหม เห็นความส้มไหม อืม นิดนึง เห็นนางแบบเขาใส่ Big Eye Contact Lens กันด้วยนะ มันทำให้ตาดูวิ้งขึ้นจริงๆ แต่เรา ไม่มี มันหมดอายุไปแล้วไม่สามารถใช้ได้จริงๆ เราก็เป็นคนที่ใส่คอนแทคเลนส์ไม่ ไม่ติดอะ คือใส่ใส่คือใส่ครั้งเหอะครั้งเดียววันแรกที่ซื้อมา วันที่สองที่ซื้อมา วันที่สามลืมไปแล้วว่าซื้อมา เลิกใส่ พอจะใส่ทีเอ้า หมดอายุละ อืม โอเค ก็ได้ประมาณนี้นะคะ ส้มๆเนาะ ปกติไม่เคยแต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย สีส้ม ตอนนั้นเจอแล้ว หลังจากไปหาอยู่มันอยู่ตรงนี้แหละ หาไม่เจอ ใช้ นี่ Intuit ที่เป็นอะไรเจลอายไลเนอร์นะคะ นี่ ลากลงไป ที่เปลือกตา นั่นละให้เป็นอายไลเนอร์ แล้วเราจะ smoke เขา สไตล์เกาหลีอะต้อง smoke เบาๆ ทำให้ตาดูยาวๆ ไม่ต้องขีดเส้นหนานะคะ นี่ ก็จะ ใช้พู่กัน หัวแข็งๆหน่อย smoke หรือใครมี cotton bud ก็ใช้ได้ ถ้าไม่ถนัด ใช้มือ ถนัดสุด วิ่งออกมาให้หางตาตกลงมานิดนึงนะคะ ไม่ ถ้าแต่งอย่างเงี้ยไม่เหมาะกับคนที่หางที่ตาตกนะ แต่ว่าเรานี่เรายังไม่ได้ลากเส้นล่างอ่ะเดี๋ยวเราจะลากเส้นล่างด้วย มันจะมันจะดู connect กันมากกว่า นี่ก็ได้มานี้นะ ข้างล่าง หางตาเลย ใช้ผิดอันค่ะ sorry this one เหมือนกัน ไม่ต้องลากยาวเข้าไปมากนะคะ อย่างนี้เอง ก็แป้งเดิม แล้วเขาด้านบัตรก็ได้ถ้ากลัวเลอะมาก สโมก เพราะถ้าเขาฟุ้งขึ้นมา โอเค นี่ก็จะ ได้ตาที่ดูมีอะไรขึ้นมานิดนึง ทำอีกข้างนึงด้วย เอาแล้วการแต่งตาเหมือนกัน แต่งตาให้เหมือนพี่น้อง อย่าแต่งให้เหมือนฝาแฝด เพราะแต่งแบบฝาแฝดไม่ได้ สำหรับกีนะ ไม่ได้ ไม่ ไม่มีความเหมือนกันเลย เอาให้คล้ายกันแล้วกันเนาะ คล้ายๆกันแล้ว โอเค นี่ นี่ตาก็จะ ยาวขึ้น สไตล์เกาหลี หลังจากนั้น ปัดขนตา ไอ้ดัดขนตาก่อน ดัดขนตา โอเคค่ะ หลังจากที่เรามีขนตาแล้ว ทั้งขนตาบนและขนตาล่างนะ ต่อไปคือที่จากสุดท้ายก็คือปาก เราจะไม่เติมแก้มแล้วนะ เพราะแก้มเราก็โอเคแล้ว อืม ปากนะกิ๊กไม่มีลิปสติกสีที่มัน เหมือนเขาจะทา tint อะคนเกาหลีอะ แต่ว่าใน stylenanda เนี่ย มีลุคนึงที่กิ๊กเห็นเขาจะเป็นสีส้มๆแต่กิ๊กไม่มี tint สีส้ม ลิปสติกสีส้มก็ไม่มี ก็เลยจะใช้ไอ้นี่ที่เมื่อกี้เราปัดแก้มไปสีส้ม พูดเลยว่านี่ครั้งแรกจะลองดูอยู่เหมือนกันว่าจะ work เปล่า ไปที่หลังมือก่อนนะ มันไม่รู้สิ ไอ้ตัวนี้คือมันพวกพวกใช้กับแก้มมันสามารถใช้กับปากได้นะ อย่างบางคนมีลิปอย่างเงี้ย ก็ใช้กับ ปากได้ และใช้กับแก้มได้ ใช้เป็นครีม blush ได้นะ นิ้วไหนสะอาดดูหานิ้วนี้ นะคะ ทองค่ะ เมื่อกี้ทาลิปมันไปแล้วนะ ทาแล้วมันไม่ค่อยออกส้มเลยอ่ะ เออออกน้อยมากอะจริงๆ ทำไงดีอะ รู้ละ แต่เขาใช้ทินข้างในเป็นสีแดงๆใช่ไหม เรามีลิปสติกสีแดง เราอยากกลัว นี่ แดงยิ่งกว่า หลังมือก่อนนะ อย่าป้ายลงไป เดี๋ยวตายช็อก นิดนึง ปึ๊บ ทุกการทาปากค่ะ เราดูนะ ไม่มีทิ้น เราลองทำแบบนี้ดู ไม่รู้ว่าผลออกมาจะเป็นยังไง ก็โออยู่นะ เออ ก็ได้นิดนึง สำหรับคนที่มีทินนะคะ แนะนำใช้ทินหรือว่าใครมีอุทัยทิพย์อยู่บนตู้เย็นหลังตู้อะไรเงี้ย หยิบมาใช้ได้ แต่กิ๊กไม่มี ก็ลองใช้ลิปสติกสีแดง ก็ work นะ แต่ไม่ต้องทาออกมานอกปาก ด้านใน ปกติไม่ใช่คนทาทินด้วย ไม่ไม่ได้ซื้อ ไม่มี โอเค ก็จะได้แล้วลุค เสร็จสิ้นสมบูรณ์ ลุค standard เกาหลีไหมเอาเอานี้ออกก่อน เอาออกกัน เจ็บ ผมหลุด
เสร็จแล้วนะคะ finish look เห็นไหม เป็นไงโซลาไหม ก็พยายามถูไถนะ ได้แค่นี้ก็ <sighs> ดีตอนแรกไม่นึกด้วยว่าจะแบบทำผ่านหรือเปล่า เพราะไม่เคยทำมาก่อน ไอ้ไอ้ปากนี่คือแบบด้นสดเลยพูดเลย ก็เผื่อเป็นไอเดียนะคะ เพื่อนๆจะลอง ใช้ลุคนี้นะคะ แต่งหน้าในชีวิตประจำวันหรือว่า แบบว่าอยากปาร์ตี้ลุคอะไรเงี้ย ก็ใช้ลุคนี้ได้แค่เพิ่มสีปากลงไปอีกนิดนึงให้มันเป็นสีแบบจัดจ้าน ที่เห็นเขาก็อาจจะใช้สีชมพูแบบบานเย็นอะไรอย่างงี้ก็มีนะ แต่นี้คือแบบว่าลุคธรรมชาติไง ลุคออกไปข้างนอกอะไรเงี้ย ก็ขอบคุณมากนะคะที่ติดฉะติด ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามชมกิ๊กมาถึงจบ ถ้าถ้าจบนะ ก็จะได้เห็นตรงนี้นะ โอเค ก็ไว้เจอกันใหม่นะ อาจจะมีคลิปออกมาเรื่อยๆ เพราะว่าช่วงนี้อยู่บ้านแล้วไม่ได้ไปไหน ก็จะทำคลิปมาเรื่อยๆนะคะ ถ้าเกิดอยากได้ลุคไหนอยากให้ลองแต่งให้ดูเนี่ย ก็ request เข้ามาได้ หรือว่าถ้าไม่ request กิ๊กก็จะทำเอง โอเค โอเค ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย สวัสดี